ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเพณีที่คนไทยสืบทอดยาวนานมาต่อเนื่องในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง นั่นคือประเพณีลอยกระทง มีโอกาสได้ไปร่วมบรรยากาศลอยกระทง เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยทีเดียว แน่นอนครับหลายคนที่มีโอกาสได้ไปต้องบอกว่านี่คือ Amazing Thailand และนี่คือความสวยงามทางวัฒนธรรม ไปติดตามภาพบรรยากาศของงานลอยกระทงที่มีโอกาสได้เข้าร่วมในปีนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ลอยกระทงนะครับหลายปีต่อเนื่องไม่มีโอกาสได้มาร่วมลอยกับใครเลยนะฮะก็อย่างไรก็ตามแต่นะครับในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งอย่างนี้นะครับมาลอยกระทงเพื่ออ่าเรียกว่าขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็รับโชคสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาหาตัวเองมีหลายคนนะครับมากันอย่างคู่รักน่ารักมากเลยนะก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นกันโดยทั่วไปแต่แม้ว่าผมเองจะมีมาร่วมลอยกระทงมาเพียงคนเดียวเป็นประจำทุกปีอย่างนี้ก็เก็บเกี่ยวเอาบรรยากาศความสุขจากการดูคู่รักคู่อื่นๆเข้าไปก่อนแล้วกันเอาหวังใจนะฮะว่าในโอกาสในการลอยกระทงปีต่อไปคงจะมีโอกาสได้พบพาน คู่ครองกับเขามั่งเนาะ กระทงสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม งิ้วครับงิ้ว
ก่อนนะครับจะจอด จะจอดแต่ตอนนี้จอดก็จอดครับแสดงว่าไม่ใช่นกกระจอกธรรมดาเป็นระดับนกกระจอกโลกเลย
แล้วผู้ชายอย่างพี่มาร์คต้องการอะไรคะ
ความรักสิครับ